ชุดตรวจ SARS-CoV ทู Antigen Rapid Test Kit ยี่ห้อ TIB นำเข้าและจัดจำหน่ายโดย บริษัท NEX INNOTECH จำกัด ชุดตรวจนี้เป็นชุดตรวจเชิงคุณภาพ ใช้สำหรับตรวจหาแอนติเจนที่เป็นโปรตีนนิวคลีโอแคปซิดของเชื้อไวรัส SARS-CoV ทู เป็นชุดตรวจให้บุคคลทั่วไปใช้งานด้วยตัวเอง ชุดตรวจแบบ two in one คือชุดตรวจที่มีอุปกรณ์ให้เลือกตรวจได้ทั้งตัวอย่างจากน้ำลายหรือโพรงจมูก ชุดตรวจแบบ two in one บรรจุในกล่องซึ่งประกอบด้วยส่วนประกอบหลักดังนี้ หนึ่ง ตลับทดสอบ สอง น้ำยาสกัด สาม หลอดบรรจุตัวอย่างพร้อมฝาปิดสำหรับหยดตัวอย่าง สี่ ไม้สวอปสำหรับเก็บตัวอย่างจากโพรงจมูก ห้า กรวยเก็บตัวอย่างน้ำลาย หก เอกสารกำกับ เจ็ด คู่มือการใช้งาน แปด กล่องบรรจุ วิธีการใช้ชุดตรวจคัดกรองโควิด สิบเก้า เบื้องต้นอย่างง่ายและรวดเร็ว รู้ผลภายใน สิบห้า นาที โดยเลือกเก็บตัวอย่างได้ทั้งจากโพรงจมูกหรือน้ำลาย การเตรียมการก่อนทดสอบ หนึ่ง โต๊ะที่จะวางอุปกรณ์ต้องเป็นโต๊ะเรียบ และตั้งอยู่บนพื้นแนวราบที่ไม่ขรุขระ ทำความสะอาดโต๊ะด้วยแอลกอฮอล์และปล่อยให้แห้งก่อนนำชุดตรวจออกมาวาง สอง ล้างมือให้สะอาดด้วยน้ำและสบู่ หรือแอลกอฮอล์ฆ่าเชื้อ ก่อนและหลังทำการทดสอบ สาม ตรวจสอบความครบถ้วนของส่วนประกอบและวันหมดอายุของชุดตรวจ ห้ามใช้ชุดตรวจที่หมดอายุ ก่อนใช้งานต้องอ่านข้อมูลและวิธีการใช้งานอย่างละเอียด การเตรียมตัวอย่างจากโพรงจมูก ขั้นตอนที่หนึ่ง นำหลอดเก็บตัวอย่างมาวางไว้บนฐานตั้งที่อยู่บนกล่องพร้อมเปิดฝาหลอด ขั้นตอนที่สอง เปิดหลอดน้ำยาสกัดโดยบิดปลายหลอด เทน้ำยาทั้งหมดลงในหลอดบรรจุตัวอย่างแล้วปิดฝาหลอด ขั้นตอนที่สาม เก็บตัวอย่างเยื่อบุโพรงจมูกด้านหน้า โดยค่อยๆสอดหัวสวอปเข้าไปในโพรงจมูกให้ลึกประมาณ หนึ่งถึง หนึ่งจุดห้า เซนติเมตร แล้วหมุนไม้สวอปเป็นแนววงกลมอย่างช้าๆ อย่างน้อย สี่ รอบ แล้วค้างไม้สวอปไว้ สิบถึงสิบห้า วินาที ก่อนจะค่อยๆนำออกจากโพรงจมูกโดยไม่ให้นิ้วสัมผัสกับหัวสวอป และให้ทำอย่างเดียวกันกับโพรงจมูกอีกข้าง โดยใช้ไม้สวอปอันเดิม ขั้นตอนที่สี่ นำหัวสวอปจุ่มลงในน้ำยาสกัดที่ใส่ไว้แล้วในหลอดเก็บตัวอย่าง หมุนและกดหัวสวอปแรงๆกับผนังด้านในหลอดอย่างน้อย สิบ ครั้ง แล้วใช้มือบีบเค้นหลอด ห้า ครั้ง เพื่อละลายล้างตัวอย่างเข้ามาในน้ำยาสกัดอย่างเต็มที่ จากนั้นบีบเค้นหัวสวอปไปตามแนวผนังด้านในของหลอด เพื่อเก็บของเหลวไว้ในหลอดสกัดให้มากที่สุด ก่อนนำไม้สวอปออก ขั้นตอนที่ห้า ปิดฝาหลอดสกัด เขย่าผสมให้เข้ากัน จะได้ตัวอย่างเพื่อนำไปทดสอบ การเตรียมตัวอย่างจากน้ำลาย ให้งดอาหารเครื่องดื่ม งดสูบบุหรี่อย่างน้อย สามสิบ นาทีก่อนเก็บตัวอย่างน้ำลาย การเตรียมตัวอย่างน้ำลาย ขั้นตอนที่หนึ่ง นำหลอดเก็บตัวอย่างมาวางไว้บนฐานตั้งที่อยู่บนกล่อง พร้อมเปิดฝาหลอด ขั้นตอนที่สอง เก็บตัวอย่างน้ำลายโดยประกอบกรวยเก็บน้ำลายเข้ากับหลอดเก็บตัวอย่าง พาดลิ้นบนขากรรไกรบน ก้มหัว แล้ววางริมฝีปากชิดกรวยเพื่อให้น้ำลายไหลผ่านกรวยลงสู่หลอดเก็บน้ำลาย จนถึงระดับขีดบนหลอด หรือประมาณ ห้าร้อย ไมโครลิตร ขั้นตอนที่สาม บิดปลายหลอดน้ำยาสกัด เทน้ำยาทั้งหมดผ่านกรวยให้ลงไปในหลอดบรรจุน้ำลาย เอากรวยออกแล้วปิดฝาหลอด เขย่าเพื่อให้น้ำลายและน้ำยาสกัดผสมเข้ากันอย่างสมบูรณ์ จะได้ตัวอย่างเพื่อนำไปทดสอบ การทดสอบ ขั้นตอนที่หนึ่ง ฉีกซองฟอยล์แล้วนำตลับทดสอบออกมาวางบนโต๊ะ โดยที่มือต้องไม่สัมผัสกับแถบตรวจที่อยู่ด้านในของตลับ ขั้นตอนที่สอง จับหลอดเก็บตัวอย่างที่สกัดได้ในแนวตั้งฉากกับตลับทดสอบ แล้วหยดตัวอย่าง สาม หยดลงในหลุมใส่ตัวอย่างที่มีเครื่องหมาย S โดยระวังไม่ให้เกิดฟองอากาศ รอ สิบห้า นาทีจึงอ่านผล ห้ามอ่านผลหลัง ยี่สิบ นาที การแปลผลตรวจ ขึ้นแถบสีม่วงสองแถบทั้งตำแหน่ง C และตำแหน่ง T ไม่ว่าสีจะจางหรือเข้ม แสดงว่าผลเป็นบวก พบเชื้อ ให้รีบไปพบแพทย์ที่โรงพยาบาลเพื่อตรวจยืนยันผลด้วยวิธี อาร์ ที พี ซี อาร์ และปฏิบัติตามแนวทางป้องกันการแพร่กระจายเชื้อ ขึ้นแถบสีม่วงเพียงหนึ่งแถบที่ตำแหน่ง C ไม่มีแถบสีในตำแหน่ง T แสดงว่าผลเป็นลบ ไม่พบเชื้อ แต่ไม่สามารถระบุได้ว่าปัจจุบันท่านไม่ได้ติดเชื้อ ผลเป็นลบอาจเกิดจากความเข้มข้นของแอนติเจนต่ำเกินกว่าที่ชุดตรวจจะตรวจพบ หากมีอาการหรือสงสัยว่าจะติดเชื้อ ควรปรึกษาแพทย์ หากไม่ขึ้นแถบสีม่วงที่ตำแหน่ง C แม้ว่าตำแหน่ง T จะขึ้นแถบสีม่วงหรือไม่ก็ตาม แสดงว่าไม่สามารถอ่านค่าได้ ให้ทำการทดสอบอีกครั้งด้วยชุดทดสอบใหม่ ขั้นตอนการทิ้งชุดตรวจที่ใช้แล้ว เติมน้ำยาล้างจานหรือผงซักฟอกลงในหลอดน้ำยาสกัดเชื้อและชุดตรวจอุปกรณ์ทั้งหมด และทิ้งลงในถุงพลาสติก มัดปิดปากถุงให้แน่นสนิท พร้อมปิดฉลากหน้าถุงว่าชุดตรวจโควิด สิบเก้า และทิ้งรวมกับขยะอื่น หรือหากมีถังขยะสีแดงใกล้กับจุดที่ใช้ชุดตรวจ ควรทิ้งลงในถังขยะสีแดง สุดท้ายแล้ว ล้างมือให้สะอาดทุกครั้งนะคะ ผู้นำเข้าและจัดจำหน่ายโดยบริษัท NEX INNOTECH จำกัด ติดต่อสอบถามโทร ศูนย์สอง สองศูนย์สี่ เจ็ดห้าหกห้า ขอบคุณค่ะ